สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 กับคุณนฤพลแสงสุขและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้นะครับ ชายชราคิดสั้นกระโดดจากสภารัตนโกสินทร์ 200 ปี ผลสำรวจมูลค่าการใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมปีนี้สูงกว่า 50 ล้านบาท ผู้ปกครองจำนวนกว่า 100 คน ยื่นข้อเรียกร้องให้โรงเรียนเบญจมมหาราชพิจารณาการรับนักเรียนเข้าเรียนม.1 และม.4 อีกครั้ง
ค่ะก็สามารถติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ค่ะจากโรงภาพยนตร์เนวาดาวันนี้มีคำถามถามว่ามูลค่าการใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมของคนไทยในปี 2555 ค่ะมากกว่าในปี 2554 อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะมี 2 ตัวเลือกค่ะคือข้อ 1 นะคะ 3% ข้อ 2 7% ค่ะทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะเอาละค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้สั่งปราบปรามบ่อนบั้งไฟโผล่ที่ไหนผู้กำกับการสถานีตำรวจท้องที่นะคะจะต้องรับผิดชอบหนักสุดค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้มีหนังสือเวียนด่วนที่สุดถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรในสังกัดจำนวน 5 จังหวัดจาก 8 จังหวัดคือยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ ให้ปราบปรามการลักลอบเล่นพนันบั้งไฟอย่างเข้มงวดโดยพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลได้เน้นให้มีการประสานงานร่วมกับทางเจ้าที่ฝ่ายปกครองของแต่ละจังหวัดส่วนที่กำลังร่วมกันออกดูแลพื้นที่ที่มีการจัดประเพณีบุญบั้งไฟรวมถึงให้มีการประสานไปยังทางผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่จะมีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟให้อนุญาตจัดงานเท่าที่จำเป็นและเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีเท่านั้นซึ่งหากทางผู้จัดไม่ได้รับอนุญาตจากทางจังหวัดให้จัดงานและลักลอบจัดขึ้นเองจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดและหากพบว่ามีการลักลอบเล่นพนันบั้งไฟเกิดขึ้นในท้องที่ใดผู้กำกับการสถานีตำรวจท้องที่จะต้องรับผิดชอบฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยจะย้ายไปช่วยราชการที่อื่นหรือหากมีการตรวจสอบนะคะว่าพบมีการรับเงินเพื่อแลกกับการปล่อยปละละเลยหรือมีส่วนเข้าไปให้การคุ้มครองจะถูกให้ออกจากราชการและดำเนินคดีทางอาญาร้ายแรงที่สุด พลตำรวจโทภานุได้กล่าวเพิ่มเติมว่าต้องยอมรับว่าในปีก่อนๆมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการลักลอบเล่นพนันบั้งไฟตามงานเทศกาลอย่างครึกโครมโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจท้องที่ก็ปล่อยปละละเลยไม่ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดทำให้เกิดปัญหาขึ้นเมื่อตนเข้ามารับตำแหน่งและมีนโยบายชัดเจนที่จะปราบปรามอบายมุขทุกชนิดให้หมดไปจากพื้นที่จึงสั่งการให้ตำรวจทุกสถานีกวดขันดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
โรงเรียนนารีนุกูลนะครับจัดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาทักษะวิชาชีพครูสู่แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา ดร.ศรีสมบัติภูมิเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาทักษะวิชาชีพครูสู่แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ห้องประชุมเกียรติสุรนนท์โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพครูให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นให้ครูและบุคลากรมุ่งมั่นและอุทิศตนในการสอนและพัฒนาผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียนผู้ปกครองและชุมชนเป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมความประพฤติ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครูให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนตลอดจนประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน สำหรับวิทยากรที่มาให้ความรู้ในครั้งนี้ได้แก่ พระอาจารย์เผด็จฤทโตวัดสร้อยทองกรุงเทพมหานคร ทีมงานธรรมะเดลิเวอรี่พระมหาสมปอง นายวิรัต รสหวานผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมสู่ความเป็นเลิศอาจารย์ชนะกล่ำกระโทกผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาหลักสูตรศูนย์ฝึกอบรม ขออภัยครับศูนย์ฝึกอบรมสู่ความเป็นเลิศและอาจารย์วันสวัสดิ์อุทัยพันธ์ผู้อำนวยการหลักสูตรฝึกอบรมศูนย์ฝึกอบรมสู่ความเป็นเลิศ
ค่ะไปดูเรื่องของราคาสุกรและไข่ไก่หน้าฟาร์มปรับตัวสูงขึ้นนะคะทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในแจ้งเป็นไปตามฤดูกาลค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกานางวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าขณะนี้ราคาสุกรหน้าฟาร์มกระเตื้องขึ้นจาก 50 บาทต่อกิโลกรัมเป็น 64-65 บาทต่อกิโลกรัมส่วนไข่ไก่หน้าฟาร์มก็อยู่ที่ 2.40 บาทต่อฟองจากเดิม 2.20 บาทซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าเป็นธรรมเพราะทำให้เกษตรกรพออยู่ได้มีกำไรเล็กน้อยและไม่ได้มีผลทำให้ราคาสินค้าประเภทดังกล่าวสูงขึ้นอย่างผิดปกติเพราะจากการสำรวจตลาดอย่างต่อเนื่องก็พบว่าราคาจำหน่ายปลีกไม่ได้สูงผิดปกติโดยในช่วงใกล้เปิดเทอมหรือช่วงนี้ของทุกปีราคาจะกระเตื้องขึ้นเพราะความต้องการบริโภคเพิ่มขึ้นสำหรับการแก้ไขปัญหาราคาสินค้านั้นอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าจำเป็นต้องดูแลทั้งผู้บริโภคและเกษตรกรให้มีความสมดุลกันเพราะหากต้องการให้ผู้บริโภคได้ซื้อของราคาถูกเพียงอย่างเดียวแล้วไม่ได้ดูแลเกษตรกรก็จะกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่จบ นอกจากนี้นางวัชรียังกล่าวอีกว่าจากการติดตามราคาสินค้าประเภทเครื่องในสัตว์พบว่ามีราคาลดลงอย่างมากเพราะมีการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นปริมาณมากหลายหมื่นตันในแต่ละเดือนจนมีผลให้ราคาเครื่องในสัตว์โดยเฉพาะเครื่องในหมูราคาลดลงกระทั่งมีผลต่อผู้ผลิตในประเทศไทยเนื่องจากเครื่องในจากต่างประเทศเช่นจากยุโรปจีนมาเลเซียเวียดนามเข้ามาตีตลาดดังนั้นในเร็วๆนี้กรมการค้าภายในจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางชะลอการนำเข้าเครื่องในสัตว์มาจำหน่ายในประเทศไทยต่อไป
วันนี้นะครับเกิดเหตุพบชายชรากระโดดน้ำหวังฆ่าตัวตายลงจากราวสะพานรัตนโกสินทร์ 200 ปี วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 10:45 น.โดยประมาณ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเหตุมีผู้พบเห็นชายชรากระโดดลงจากราวสะพานรัตนโกสินทร์ 200 ปี ฝั่งขาเข้าอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตำเกาะพร้อมด้วยชมรมศิษย์พระจี้กงจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยชุดประดาน้ำกู้ชีพลงค้นหาศพเป็นเวลานานกว่า 1 ชั่วโมง สภาพศพเป็นชายชราอายุประมาณ 70 ปีสวมเสื้อสีขาวกางเกงสีดำรูปร่างผอมสูงผิวขาว ด้านนางณัฐนันท์อุปสิทธิ์อายุ 42 ปีอยู่บ้านเลขที่ 206 หมู่ 11 บ้านแสนตอตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษผู้พบเห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเองและสามีได้เดินทางมาทำพาสปอร์ตที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและกำลังจะเดินทางกลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบชายคนหนึ่งกำลังพยายามปีนราวสะพานเหมือนจะกระโดดลงไปในแม่น้ำตนเองจึงรีบจอดรถวิ่งมาดูแต่ไม่สามารถช่วยไว้ได้ทันชายผู้นั้นกระโดดน้ำลงไปเสียก่อนตนเองจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มายังที่เกิดเหตุ
ขาออกจากเนี่ยน่าจะพลาดตรงนี้ พี่ก็บอกแฟนว่า คนจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าป้าคนจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าจอดจอดจอด พี่ก็มองตลอดพี่ก็มองเงี้ย พอหันไปอีกทีนึงแกก็ ลงไปอย่างเงี้ย คือแกคาบอยู่แกคาบแกก็ลงไปแกเฮ้ยฆ่าตัวตายจริงๆไปจอดก็ได้พี่ก็วิ่งมาเมื่อส่องดูน้ำมันก็กระจายรองเท้าก็ปลิวไปแล้ว ก็เจอคนที่ใครเลยอยู่ข้างล่าง 60 กว่าค่ะ ค่ะใส่เสื้อสีขาวพี่ก็มองว่าเอ๊ะคนเข้ามาทำอะไรวันนี้พี่ก็มองเห็นแกฆ่าจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าพี่ก็แกก็มองพี่อยู่เนี่ยแต่ว่าพี่ก็มองอยู่ ตอนนี้มันก็จอดไม่ทันเนาะไปจอดตรงโน่นแหละรถน่ะก็จะจอดได้เนาะ เพราะรถก็มาเร็ว แต่พี่ก็มองตลอดนะพอแกฆ่าแค่นี้พี่ก็อ้ายฆ่าตัวตายจริงๆด้วยพี่บอกตอนนี้พี่ก็เลยจิ้มโทรศัพท์โทร191แจ้งเลย นะมีคนกระโดดน้ำตายไม่เห็นค่ะพี่ขี่รถมาเห็นแต่อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นแต่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะผู้ปกครองนักเรียนจำนวนกว่า 100 คนนะคะรวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชให้พิจารณาเรื่องการเข้าศึกษาต่อของบุตรหลานค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกาที่โรงเรียนเบญจมมหาราชบรรดาผู้ปกครองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เขตพื้นที่บริการที่ไม่มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเบญจมมหาราชและผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเบญจมมหาราชเดิมที่ไม่มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวนกว่า 100 คนได้รวมตัวกันเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนกับผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชให้พิจารณาเรื่องของการเข้าศึกษาต่อของบุตรหลานผู้ปกครองรายหนึ่งเปิดเผยว่าที่ผู้ปกครองมารวมตัวกันในวันนี้นะคะก็เพื่อให้ทางโรงเรียนค่ะร่วมพิจารณารับนักเรียนที่จบการศึกษาม.3 เดิมจากโรงเรียนเบญจมมหาราชเข้าศึกษาต่อชั้นม.4 ซึ่งมีนักเรียนจำนวน 68 คนที่ไม่มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อม.4 เนื่องจากทางโรงเรียนรับนักเรียนทั่วไปเกินจำนวนที่แจ้งไว้และนอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม.1 จำนวน 36 คนที่ไม่มีรายชื่อเข้าศึกษาต่อทั้งที่นักเรียนกลุ่มดังกล่าวอยู่ในเขตพื้นที่บริการ ดังนั้นทางผู้ปกครองจึงเดินทางมาขอความเป็นธรรมและให้ทางโรงเรียนช่วยพิจารณาด้วยเนื่องจากนักเรียนไม่ได้ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนอื่นเลย โรงเรียนต่างๆเปิดรับสมัครช่วงใกล้เคียงกันนักเรียนจะต้องขาดที่เรียนและไปสมัครที่อื่นไม่ทันขณะนี้ผู้ปกครองจึงต้องรอผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจงวิธีแก้ไขปัญหาให้ผู้ปกครองได้รับทราบและรับฟังปัญหาของผู้ปกครอง
ผลสำรวจจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรื่องมูลค่าการใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมปี 2555 วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รายงานผลสำรวจจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรื่องมูลค่าการใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมได้ทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ 7 ขออภัยครับได้สำรวจตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2555 มูลค่าการใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมคิดจากผู้ปกครอง 1 คนต่อนักเรียน 1 คนโดยคิดเป็นค่าเล่าเรียนและค่าหน่วยกิต 8,608 บาท 70 สตางค์มากกว่าปี 2554 49.85% ค่าแป๊ะเจี๊ยะ 7,062 บาท 60 สตางค์มากกว่าปี 2554 86.7% ค่าบริหารจัดการพิเศษหรือว่าค่าประกันชีวิตนะครับ 1,290 บาท 70 สตางค์มากกว่าปี 2554 อยู่ 2.3% ค่าบำรุงโรงเรียน 1,247 บาท 85 สตางค์มากกว่าปี 2554 อยู่ 31.4% ค่าเสื้อผ้ารองเท้า 1,226 บาท 54 สตางค์มากกว่าปี 2554 อยู่ 40.7% ค่าหนังสือ 1,095 บาท 14 สตางค์มากกว่าปี 2554 อยู่ 25.7% สำหรับผู้ที่ตอบแบบสำรวจนะครับ 52% ต้องการซื้อสินค้าจำนวนเท่าเดิม อีก 18% ต้องการซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้น และที่เหลือ 30% จะซื้อน้อยลง ผู้ปกครองจำนวน 39.4% บอกค่าใช้จ่ายเพียงพอ ในช่วงเปิดเทอมนี้นะครับ อีก 40.6% ค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ไม่เพียงพอ โดยผู้ปกครองที่ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ 35.40% ขออภัยครับ 35.40% ต้องหยิบยืมจากญาติพี่น้อง 26.80% จะนำทรัพย์สินไปจำนำ 3.07% ต้องกู้นอกทั้งในและนอกระบบ อีก 0.80% ใช้บัตรเครดิต มูลค่าการใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมของคนไทยเฉลี่ยคนละ 7,142 บาท 86 สตางค์ คิดเป็นมูลค่าเท่ากับ 50 ขออภัยครับ 5254.42 ล้านบาท ซึ่งในปี 2554 ที่ผ่านมามูลค่าเท่ากับ 46,979.94 ล้านบาท ซึ่งในปี 2555 นี้เพิ่มขึ้นถึง 7% นับเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดในรอบ 3 ปี
ทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะได้เตือนผู้ปลูกยางพาราภาคอีสานระวังโรครากขาวในช่วงหน้าฝนนี้ค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 8 นาฬิกานายยันยงแสนสิงห์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เขต 3 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่าในช่วงนี้ขอให้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราเตรียมระวังโรครากขาว ซึ่งเกิดจากเชื้อราจำพวกเห็ดชั้นสูง มักระบาดในช่วงฤดูฝนที่เกิดขึ้นได้กับยางอ่อนและยางแก่ โดยแปลงยางที่เป็นโรครากขาวสามารถสังเกตได้จากมีต้นยางยืนต้นตาย พุ่มใบยางเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแกมส้ม ขอบใบห่อลงใบร่วงหมดทั้งต้น ถ้าตรวจดูที่รากจะเห็นเส้นใยของเชื้อราแตกสาขาเป็นร่างแหจับติดกัน และแผ่ปกคลุมราก เส้นใยอ่อนมีลักษณะสีขาว ปลายแบน เมื่อเส้นใยอายุมากขึ้นจะนูนกลมและกลายเป็นสีเหลืองจนถึงสีน้ำตาลซีด ในช่วงที่มีฝนตกอาจมีดอกเห็ดขึ้นบริเวณโคนต้นยาง ลักษณะเป็นแผ่นครึ่งวงกลมแผ่นเดียวกัน หรือซ้อนกันหลายแผ่น ผิวบนสีเหลืองแกมส้ม ขอบสีขาว ส่วนผิวล่างมีสีส้มแดงหรือน้ำตาล ถ้าตัดดอกเห็ดตามขวางจะเห็นชั้นบนเป็นสีขาว และชั้นล่างเป็นสีน้ำตาลแดงชัดเจน นอกจากนี้สปอร์เชื้อรายังแพร่กระจายได้โดยน้ำลมและแมลง สามารถเข้าทำลายต้นยางทางบาดแผลทำให้ต้นยางเป็นโรคสำหรับวิธีการป้องกันเกษตรกรต้องมีการเตรียมพื้นที่ปลูกยางพาราใหม่หรือปลูกแทน และจะต้องกำจัดเศษรากยาง เศษตอไม้นำไปเผาทำลาย ไถพลิกหน้าดิน โดยตากดินไว้ประมาณ 10-20 วัน แล้วไถพลิกหน้าดินอีกครั้ง และผสมผงกำมะถันประมาณ 150-200 กิโลกรัมกับดินในหลุมปลูกยางทิ้งไว้ 1-2 เดือนก่อนปลูก เพื่อทำลายเชื้อราอันอาจจะทำให้เกิดโรค และหากตรวจพบโรครากขาวควรขุดร่องล้อมรอบต้นยางที่เป็นโรค โดยไม่ให้รากยางที่เป็นโรคไปสัมผัสกับรากยางที่ไม่เป็นโรค แล้วตัดต้นและกำจัดรากต้นที่เป็นโรคออกจากแปลงนำไปเผาทำลายให้หมด ร่วมกับการใช้สารเคมีไซไพรโคนาโซนหรือไตรดีมอฟ 10-20 มิลลิกรัม ขออภัยค่ะ 10-20 มิลลิลิตรต่อน้ำ 2 ลิตรต่อต้น ราดโคนต้นที่เป็นโรคและต้นข้างเคียง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะราดสารเคมีควรขุดดินรอบโคนต้นให้เห็นรากแขนงแต่อย่าให้รากลอย แล้วค่อยราดสารเคมีจากนั้น 3-6 เดือน ให้ราดสารเคมีซ้ำโดยต้องระวังพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคค่ะ
โรงรับจำนำจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมเงินสำรองให้บริการลูกค้าในช่วงเปิดเทอมกว่า 50 ล้านบาท วันที่ 10 พฤษภาคม 2515 เวลา 10 นาฬิกา นางผ่องศรีช้างสอน ผู้จัดการสถานธนานุบาลนครอุบลราชธานีกล่าวว่า ในขณะนี้สถานธนานุบาลเทศบาลนครอุบลราชธานีได้สำรองเงินสดเพื่อให้บริการลูกค้าที่มาใช้บริการโรงรับจำนำจำนวน 50 ล้านบาท รับการเปิดเทอมปีนี้ในขณะที่ปัจจุบันมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้นทั้งบุคคลทั่วไปและผู้ปกครองเพราะใกล้เปิดเทอม โดยแต่ละวันจะมีลูกค้าใช้บริการประมาณวันละ 100 คน ซึ่งมีทั้งมาไถ่สินค้าคืน และนำสินค้ามาจำนำประมาณวันละ 4-5 แสนบาท ส่วนสินค้าที่ลูกค้านิยมนำมาจำนำยังคงเป็นทองคำ ส่วนใหญ่จะเป็นทองคำรูปพรรณจำนำกว่า 99% นอกจากนั้นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า โน้ตบุ๊ก กล้องดิจิตอลเป็นต้น นางผ่องศรีกล่าวต่อว่าอยากขอเชิญชวนผู้ปกครองที่เดือดร้อนหรือประชาชนที่ต้องหมุนเงินไปใช้ ขอให้มาใช้บริการที่สถานธนานุบาล ซึ่งเป็นของรัฐ จะไม่ถูกเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยที่ถูกสุดๆ ยิ่งถ้าหากจำนำภายใน 31 พฤษภาคม 2515 นี้ ทางโรงรับจำนำยิ่งลดดอกเบี้ยให้ถูกเพียงร้อยละ 50 สตางค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากนั้นจึงจะกลับมาใช้ดอกเบี้ยร้อยละ 75 สตางค์ตามเดิมและขอแนะนำประชาชนว่าทรัพย์สินที่มาจำนำควรเป็นทองคำจะดีกว่า เพราะจะได้ราคาสูง หากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทางสถานธนานุบาลจะตีราคาตามสภาพ ซึ่งอาจจะได้ราคาที่ถูก เพราะสภาพเก่าหรือสินค้าบางอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ก็ตกรุ่นไปแล้ว
ไปดูที่ร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในเมืองอุบลค่ะคึกคักเป็นพิเศษต้อนรับเปิดเทอมนะคะรายร้านค่ะยอมคงราคาขายเท่ากับปีที่แล้วนะคะถึงแม้ว่าต้นทุนจะเพิ่มถึง 5-10% ค่ะขณะที่ผู้ปกครองควรงบช่วยจากรัฐน้อยไม่พอซื้อต้องควักกระเป๋าเพิ่มค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 เวลา 11 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีว่าถึงแม้ว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันกว่าจะเปิดภาคเรียนแต่บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองต่างพานำบุตรหลานมาเลือกซื้อเสื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนกันแล้วส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายตามร้านจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนและอุปกรณ์การเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคัก เจ้าของร้านจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนรายหนึ่งบอกว่าในปีนี้ราคาต้นทุนชุดนักเรียนเพิ่มสูงขึ้นอีก 5-10% แต่ทางร้านยังคงต้องขายในราคาเดิมเท่ากับปีที่ผ่านมาเนื่องจากในปีนี้ค่ะราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเกือบทุกรายการจึงไม่อยากซ้ำเติมบรรดาผู้ปกครองที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนเนื่องจากรัฐบาลให้ค่าใช้จ่ายมาไม่พอต่อความต้องการ ซึ่งชุดนักเรียนชุดหนึ่งราคาเฉลี่ยชุดละ 350-400 บาท เงินช่วยเหลือที่ได้มาจะซื้อได้เพียงชุดเดียว แต่ผู้ปกครองจำเป็นต้องซื้ออย่างน้อย 2 ชุดทำให้ต้องควักกระเป๋าจากจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ส่วนบรรดาผู้ปกครองต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้การช่วยเหลือสวัสดิการการศึกษาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ โดยฝากความหวังไว้กับรัฐบาล โดยเฉพาะการเรียนฟรีไปจนถึงระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรี นอกจากนี้ค่ะยังพบว่ามีสินค้าอื่นที่ได้รับผลกระทบและราคาปรับขึ้นมาแล้วจากการขึ้นค่าแรง ทั้งกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้แก่นมถั่วเหลือง น้ำดื่มบริสุทธิ์ นมข้นหวาน ปลากระป๋อง ส่วนของใช้ประจำวันได้แก่กระดาษชำระสบู่ผงซักฟอกเป็นต้นค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เมืองอุบลนะครับยอมรับว่าจำเป็นต้องขายเกินราคาเพราะต้นทุนที่รับมาสูง วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 จากการสำรวจการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในจังหวัดอุบลราชธานี บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีต่างให้การยอมรับตรงกันว่า ทุกวันนี้ยังจำเป็นต้องขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เกินราคาที่รัฐบาลได้กำหนด เพราะปัญหาเดิมๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สามารถแก้ไขได้ นั่นก็คือต้นทุนการรับซื้อมาจากยี่ปั๊วรายใหญ่ทั้งในและนอกพื้นที่ค่อนข้างสูง นายนิติพรราคาแพงอายุ 23 ปีพ่อค้าเร่ขายสลากกินแบ่งในตัวเมืองอุบลราชธานีกล่าวว่าตนเองเข้าใจดีว่าเศรษฐกิจในขณะนี้แม้ไม่ค่อยดีกำลังซื้อของลูกค้าก็น้อยลงแต่อย่างไรก็ตามไม่สามารถปรับราคาสลากลงมาได้ต่ำกว่า 100 บาทต่อ 1 ใบและหากเป็นเลขดังหรือขายเป็นชุดแน่นอนว่าราคายิ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีจะไม่พอใจกับราคาสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ไม่เป็นธรรม แต่จำนวนหนึ่งก็ยังลงทุนเสียเงินซื้อสลากในแต่ละงวดไม่ใช่น้อยเพราะหวังว่าจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แพวังมัจฉาประชาร่วมใจวัดสุปัตนารามวรวิหารค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจพร้อมกับได้ทำบุญอีกแห่งของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคม 2555 ที่แพวังมัจฉาวัดสุปัตนารามวรวิหาร นางเบญจวรรณชาวบ้านชุมชนวัดสุปัตนารามได้กล่าวว่าตนได้มาจำหน่ายอาหารปลาอาหารเครื่องดื่มต่างๆที่แพวังมัจฉาประชาร่วมใจในวัดสุปัตนารามวรวิหารมากว่า 3 ปีแล้วแพวังมัจฉาได้สร้างขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเป็นสถานที่ที่ประชาชนมาทำบุญโดยการปล่อยปลาและให้อาหารปลาทั้งยังเป็นเขตที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาอีกด้วยในแต่ละวันจะมีประชาชนทั่วไปเข้ามาแวะเวียนมาให้อาหารปลาซึ่งที่ร้านของตนได้จำหน่ายอาหารเม็ดในราคาถุงละ 10 บาทและขนมปังจะจำหน่ายในราคาถุงละ 15 บาทหอยขมและปลาไหล จะจำหน่ายในราคาถุงละ 20 บาท แต่หอยขมและปลาไหลตนจะนำมาจำหน่ายเฉพาะในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ เนื่องจากประชาชนจะนิยมมาทำบุญกันเป็นจำนวนมาก นางเบญจวรรณได้กล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว ประชาชนมักจะมาที่แพวังมัจฉาในช่วงเย็นๆ ซึ่งปลาจะขึ้นมาบนผิวน้ำเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะผู้ที่มาทำบุญก็จะได้เห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินมองดูแล้วเป็นภาพที่สวยงามและบรรยากาศเย็นสบายค่ะ
มาต่อกันที่ราคาอาหารสดนะครับที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในกิโลกรัมละ150 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ130 บาท ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละ75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ70 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ90 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ115 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ105 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ90 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ85 บาท ส่วนราคาอาหารขออภัยครับ ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ10 บาท กะหล่ำปีราคากิโลกรัมละ15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ20 บาท
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส จังหวัดอุบลราชธานีมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ 20 ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:21 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:29 นาทีไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 32 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมบางส่วน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีครับ
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร การพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรม รุ่นที่ 251 ณ โรงแรมกิตตงวิวรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนบริการธุรกิจอุตสาหกรรม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เลขที่ 222 หมู่ที่ 24 ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045-313-201 โทรสาร 045-312-378 ชมรมคนพิการไทยใจอาสา เปิดรับสมัครคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการจำนวน 20 คน เข้ารับการฝึกอบรม อาชีพการทำอาหาร ขนม และสานตะกร้าพลาสติก หลักสูตร 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 พฤษภาคม 2555 ณ ศูนย์ฟื้นฟูคนพิการบ้านทองพูนเผาพนัส สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 087 870 6474 สำนักงานกองทุนเพื่อสวัสดิการชุมชนตำบลขามใหญ่ ขอเชิญชวนชาวตำบลขามใหญ่ สมัครเข้าเป็นสมาชิกของกองทุน ได้ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2555 อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้แทนครอบครัว พัฒนาให้การเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 เวลา 8:30 น.ณ ศาลาประชาคมบ้านยางโยภาพ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามไปว่ามูลค่าการใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมของคนไทยในปี 2555 มากกว่าในปี 2554 ค่ะ อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 ค่ะ อยู่ที่ 7% นะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะ ติดต่อรับของรางวัลนั้นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้ 2 ที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
และท้ายข่าววันนี้นะครับ ขอขอบคุณเนวาดารักคุณห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ